ว่าไงวัยรุ่น พร้อมที่จะเรียนดนตรีกันหรือยัง
สวัสดีครับ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันในเรื่องบทเพลงและดนตรีท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเราจะพูดถึงเพลงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนั่นเองครับ บทเพลงและดนตรีพื้นเมืองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั้นจะมีจังหวะที่สนุกสนานนะครับ ซึ่งก็ได้แยกออกเป็นกลุ่มอีสานเหนือและก็กลุ่มอีสานใต้ สำหรับในกลุ่มอีสานเหนือและกลุ่มอีสานใต้นั้นจะมีจังหวัดใดบ้างดูได้จากภาพภาพนี้เลยนะครับ ลักษณะของเพลงพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ หมอลำ เป็นบทเพลงทางกลุ่มอีสานเหนือ เป็นการร้องเล่าเรื่องโต้ตอบกัน
เอาเรือผู้นี้ละพอดึกมาแล้วกันล่ำขันแข่งดึกมาแล้วกันล่ำขันแข่งลำสะโคสู่แต่งบทปัดป่าก่อนมีเดียวไหนละกะแจงมาโหลดจุดพ่อสู่คนสู้เป็นหมอหากินเลี้ยงปากสุดทุกตุกตาขาดแล้วแต่บุญกรรมหลักสินแต่ทำไปดีไปสัวแพง
เพลงโคราช เป็นบทเพลงของกลุ่มโคราชที่ใช้ร้องเกี้ยวพาราสีกันระหว่างชายหญิง
เป็นเมืองหญิงกล้านาพิรมขอเชิญท่านมาชมมาดอกนาพี่น้องเอ๋
ชัยยาชัยยาไอยาชาชิชัยยาชาชิชัย
ย มาเช ยอยากชมวังปรางปราสาทเมืองโคราชก็มาเลยวีระสตรีที่ดีเด่นไม่ว่ามาเย็นหรือมาเช้า
อาชัยยาชาชิชา
กันตรึม เป็นบทเพลงของกลุ่มอีสานใต้ เป็นการร้องโต้ตอบกันโดยใช้ภาษาเขมร นิยมเล่นในเทศกาลต่างๆ และงานทั่วไป
នោះមួយតអបកដេកម្ដេលក់បើគិតក្រកអង្គុយជក់ចវៃពីរវៃបីល្អមេអើយវៃពីរវៃបីគិតមានណាតំចៅប្រុសអាយ៉ាមានទៀងចៅស្រីមានទៀងចៅប្រុសអាយ៉ាមានទៀងចៅស្រីមកនឹមចៅទូចាប់ត្រីស្រះត្រីជាលងធំ។
ลักษณะเครื่องดนตรีและเสียงของเครื่องดนตรีที่ใช้ในบทเพลงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พิณ เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด มีเสียงกังวานสดใส บรรเลงได้ทั้งบทเพลงที่มีจังหวะอ่อนหวาน เศร้า และสนุกสนาน โหวด เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า ทำด้วยไม้ไผ่ มีทั้งเสียงทุ้มและเสียงแหลม โปงลาง เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี มีเสียงแหลมสูง ไพเราะ ได้พัฒนาเพิ่มลูกโปงลางให้มีเสียงทุ้มและนุ่มนวลขึ้น แคน เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า เป็นสัญลักษณ์ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เสียงของแคนมีหลายรูปแบบ เป็นเครื่องดนตรีที่สามารถให้จังหวะในตัว จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลงและดนตรีท้องถิ่นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่าลืมที่จะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ